มาครับมาครับ กระปอมบี นะเป็นหนึ่งนี่ครับ อืม ก็เป็นงานเอ่อ แบบเอ่อสองขาเนี่ยมีขาจะมีขาแบบนี้สองข้างแล้วก็จะมีหางนะฮะนี่หาง กระปอมบีนะเป็นหนึ่งฮะนี่ก็ลุยช่อนนากันครับ ก็โอเคแล้วกับกระปอมบีสวยๆฮะตัวเบ็ดเบอร์สองฮะน้ำหนัก ก็ แปดกรัมเนาะ น่าจะประมาณนี้นี่ครับ ส่งเหยื่อได้ดีตีไกลดีครับ เนี่ยลุยทุ่งนาก็โอเคเลยครับหรือใครอยากจะเอาไป skipping ก็ได้อยู่กระปอมบีนะเป็นหนึ่ง หาซื้อกันได้แล้วตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไป กระปอมบีเยี่ยมครับ